เรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเป็นปมที่ทำให้เกิดการถกเถียงการแสดงออกความคิดเห็นในทางการเมืองของผู้คนหลากหลายเจเนอเรชันในไทยนะคะลองไปฟังเสียงประชาชนบางส่วนที่
อืม ค่ะ
ThaiPBS ไปสอบถามหลังจากการโหวตครั้งแรกมันจบลงไปค่ะ หลังจากที่รู้ว่าการโหวตเมื่อวานนี้จบลงด้วยการที่คุณพิธาและก้าวไกลไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลซึ่งเขารวมตัวกันอยู่ที่ประตูท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ เขาก็ทำกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ค่ะเผาพริกเผาเกลือเผารายชื่อสวแล้วก็สาปแช่ง ในขณะเดียวกันก็ปราศัยโจมตีการทำหน้าที่ของสวที่งดออกเสียงในการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมมองว่าถือเป็นการไม่เคารพต่อการเลือกตั้งจากประชาชน อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มองว่าการโหวตในครั้งนี้ไม่เป็นไปตามเป้าเพราะสวขาดการประชุมและอาจจะถูกกดดันรวมไปถึงกกต.ส่งคำร้องการถือครองหุ้น ไอทีวีของคุณพิธาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยค่ะ
เป็นเอกสิทธิ์ของท่าน
คือ อ่าให้กกตฟ้อง
ที่ท่านจะไม่โหวต
เพราะฉะนั้นการฟ้องของกกตจึงเร็วมากผิดปกติมาก
ให้พรรคที่มีเสียงส่วนมาก
ใช่ไหมครับ
เห็นชอบ
เรื่องที่สองก็คือ
ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ไปขู่ไว้ตั้งเยอะแยะเพราะมีหลักฐานส่งทางไลน์ใช่ไหมครับ
แต่อย่างน้อยที่สุด คุณจะเอาเงื่อนไข
ว่าไม่ถูกต้องยังไงจะบีบบังคับอะไรต่างๆมันก็เลยทำให้คะแนนรวนเร
ของการ ที่จะแก้ไขเชิงนโยบาย
หายไปตั้งห้าสิบกว่าคะแนนแบบนี้
มาดูถูกว่า
ส่วนกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลและก็แคนดิเดตนายกพิธานะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาก็ไปติดตั้งเครื่องขยายเสียงบนรถกระบะเลยค่ะแล้วก็ไปถ่ายทอดสดการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตอุทยานริมแม่น้ำปิงนะคะ แน่นอนว่าไม่เห็นด้วยกับท่าทีของสวเมื่อวานนี้นะคะทั้งงดออกเสียงและขาดการประชุม ส่วนที่อุตรดิตถ์แพร่พิจิตรค่ะผู้สนับสนุนก้าวไกลก็ออกมาทำกิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์คล้ายๆกับในหลายพื้นที่นะคะและก็ยังคงพุ่งเป้าไปที่สวที่ไม่ฟังเสียงประชาชน ไม่ต่างจากชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่รู้สึกผิดหวังแล้วก็มองว่าตัวแปรสำคัญก็คือวุฒิสภาค่ะที่งดออกเสียงจนทำให้คะแนนเสียงมันไปไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าและเสียงจากประชาชนที่ชนะการเลือกตั้งก็มาแพ้เสียงสว ขณะที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ในจังหวัดมหาสารคามก็ผิดหวังเช่นเดียวกันค่ะ
ประชาชนเนี่ยเลือกเข้ามา เลือกเข้ามาที่จะให้ทำงานเป็นเป็นนายกค่ะ แล้วก็เห็นศักยภาพของเขาแต่ว่า สองร้อยห้าสิบ คนจากสิทธิ์สวที่งดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเขา เอ่อมองไม่เห็นถึงอนาคต ของลูกของหลานหรือว่ายังอยู่กับอุดมการณ์เดิมๆ ที่ที่คิดว่า มัน มันไม่สามมันไม่สามารถไปได้
ที่จังหวัดยะลา กลุ่มที่ติดตามการโหวตบางส่วนก็แสดงความผิดหวังนะคะรวมไปถึงคุณอันวาอุเซงซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครของพรรคก้าวไกลที่มาร่วมฟังผลการ ลงคะแนนกันเมื่อวานนี้โดยชี้ให้เห็นว่าปัญหาคือกลไกรัฐธรรมนูญที่ไม่ใช่ระบบปกติจนทำให้การโหวตมันบิดเบี้ยวไปค่ะ
มากกว่าครึ่งหนึ่งที่ผมรู้จักเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องการทิมพิธาต้องการ ทิมพิธาเป็นนายกเนื่องจากต้องการความเปลี่ยนแปลงเนื่องจากแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้เห็นแล้วว่าสภาพเศรษฐกิจหรือต่างๆเนี่ยต้องการนายกที่มีความ เก่งแล้วก็ฉลาดแล้วก็มีมีความทันสมัยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทุกคนก็เห็นได้ชัดว่าคุณพิธาก็เหมาะสมที่จะเป็นนายกแต่ก็ด้วยระบบกลไกที่ไม่เป็นปกติที่ทำให้เราไม่สามารถได้นายกที่เรา เลือกกันมาได้ครับ
องค์กรกิจกรรมและนักศึกษามอปัตตานีได้อ่านแถลงการระบุว่าองค์กรนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะสนับสนุนตัวแทนพรรคการเมืองที่สามารถรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเป็นนายกรัฐมนตรีตามหลักการประชาธิปไตยและผลแพ้โหวตเมื่อวานนี้จากความหวังก็ได้กลายมาเป็นความสิ้นหวังค่ะ